พบกันอีกแล้วนะครับทุกท่านวันนี้เราก็มาอยู่กับ Theppk กับเกม One Punch Man ที่แสนสบายนะ ก็เดี๋ยวนี้เกมมันก็สบายขึ้นเยอะเลย แทบจะไม่ต้องทำอะไรเลย ก็แค่กด กวาดแล้ว วันนี้เราก็จะมาทำตามสัญญานะ ว่าเราจะมาเปิดเกโลเกโลกัน ก็มาดูว่าผมจะได้เกโลเกโลตอน เท่าไหร่นะ แต่ก่อนไปเปิดขอลีลาแป๊บหนึ่งนะครับ โอเค โอเคหมดแล้ว แบบโคตรเร็วอะ เนี่ย คือ โอเค ผมน่าจะซื้อได้ไม่หมดนะ โอเค ซื้อได้ โอเค ซื้อได้อีก สามสิบสามใบ เดี๋ยวผมขอเก็บอันนี้ก่อนนะครับ โอเค เดี๋ยวผมลืม ปึ้ง เก็บให้หมด คือตอนนี้คือ ผมว่าจะ ปรับตัวละครใหม่ทั้งทีมเลยนะ แบบว่าแต่มันต้องใช้ อะไรอะ ไอตัว ต้องใช้ตัว ตัวคืนค่า เออ แล้วมันใช้เยอะมากนะ เพราะว่าผมต้องคืนทุก ผมคืน สามสี่ ตัว เพราะว่า จะต้องอัพ skill ขึ้นแบบเวลสูงๆ แค่ตัวหลักแค่นั้นพอ โอเคหมดแล้ว ไป รีเวลามาหลายนานแล้วครับ ไปจัดกันเลย โอเค ก็การันตีน่าจะร้อยแปดสิบเหมือนเดิม มาดูกันว่า จะเท่าไหร่ ไปเลย รอบแรกครับ อันนี้ถ้าผมได้เกโลผมก็จะหยุดเลยนะ ผมว่า ตัวมันแค่ แค่คอ เราใช้แค่คอมันไง เราไม่ได้ใช้แบบ ความสามารถมันเยอะ เพราะว่าการตีปกติของมันนะครับ จะ แค่แค่ตีปกติ แล้วก็จะเรียกเพื่อน ที่พลังโจมตีมากที่สุดในทีมเราไปตีด้วย ก็คือ เอาจริงๆตัวมันไม่ต้องทำอะไรเลย นอกจากทำให้มันถึกพอ เอามาทำไมนี่หน้ากากขวานผมเต็มแล้วนะเนี่ย แล้วก็เปิดแบบชิวๆนะ เพราะตัวตัวเราเยอะ แต่จริงๆผมก็อยากให้มันมาก่อนนะ เพราะว่า ตัวดำก็ต้องเก็บไว้ตัวอื่นไง เพราะว่าเราใส่ฟรีมันแบบ เก็บยากมาก เอ่อ อู้ แม็กแน่นอน วันทองแน่นอน เฮ้ย ต้องมาแล้ว แม็กแน่นอน ต้องมาแล้วแหละ ตัวทองอ่ะ มาทำไม โอ้โห ทำไมต้องทำงานล่ะก็หาตังค์ มาเล่นเกมนี้ไง เฮ้ยมันเกินไปแล้ว โอเคมาละ โอ้ยผมได้วัคซีนแมนน่ะ โอ้ไม่ใช่ด้วย โอ้ โอ้เศร้ากว่าเดิมอีก โอ้ได้อะไรจากใต้ดิน หืม นึกว่าได้วัคซีนเมนเนี่ย แบบโอ้โห มาทำไม เฮ้ย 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 ไอ้ ขออภัยในคำหยาบนะครับ คือได้ตัวเดิมไง ตื่นเลย เกินไปเมื่อกี้เนี่ย คือ คือมันมาสองตัวติดอ่ะ คือ เข้าใจว่าเปอร์เซ็นต์ที่มันจะได้ตัว ตัวเดิมมัน มันน้อยมากไง เพราะว่ามันออกมาแล้วอ่ะ คือมันก็ยังจะได้ตัวเดิมอ่ะ เดี๋ยวผมเปิดไปเท่าไหร่แล้วเนี่ย เดี๋ยวผมขอไปเช็คก่อนนะ คือบ้าจัดเลยอ่ะ เอ้ย เท่าไหร่แล้ว หืม เปิดไปสิบสามรอบแล้วอะ โอเค ก็อีกห้ารอบ มาก่อนแล้วก็ โอเค ไม่ ไม่มาแล้วก็ไม่เป็นไร แต่ก็นะ ราชาใต้ดินสองตัว <laughs> ทำไมช่วงนี้เกลือจัดเลยอ่ะ มาอีกตัวไหม ต้องมาอีกตัวนะ ถ้า คือเรทประมาณสุ่มประมาณร้อยแปดสิบเนี่ย ก็คือจะมา สามตัวนะ โอจีนัท มาเหอะสักตัว อีกสักตัว โอ้โห อย่างเกลือเลยอะ โอ้โห เกลือจริงอะแบบ อื้อหือ หรือว่าผมไม่ได้สุ่มตัวดาวมานาน คือแบบดวงตกจัดเลยอะ ขอเช็คก่อนนะ เดี๋ยวพลาด โอเค ครั้งเดียว อุ้ย ครั้งสุดท้ายก็ได้เลยเว้ย อื้อหือ ได้การันตีด้วย สุดๆ โอเค จัดไป มาอีกตัวเถอะ อีกตัว โอ้โห แบบ เออ เข็มจัด เฮ้ย ผมไม่น่าสุ่มเลย เหมือน เหมือน เหมือนตู้มันลืมใส่อ่ะ คือ คือตู้ลืมใส่เกโลเกโลแน่นอน ผมบอกเลย โลกใบใหม่ที่สร้าง โอ้ย ไม่มีคำนี้ มีแต่คำว่า มนุษย์จุดสำนึก มนุษย์จุดสำนึก โอเค ปั้นสามดาวนะ ไป เราไปเอาเต้าอ้วนสีชมพูกันเถอะ อยู่ไหน เอ้ย ผิดตัว มาแล้ว อัพ เอ้ย อันนี้ไม่ต้องอัพนะ อัพอันนี้พอ อัพแต่อันนี้ก็พอ โอ้โห แล้วผมจะทำสามดาวไงวะเนี่ย ตายแล้ว ขาดอีกยี่สิบ ยี่สิบเลย แบบก็เยอะอยู่นะ อืม เออ งั้นเดี๋ยวคิดก่อนละกัน โอเค น่า ก็น่าจะไม่ยากแหละ ยี่สิบ สร้างเลย โอเค เดี๋ยวผมปั้นตัวก่อน ไปสู้อย่างนี้คงเหมือนพามันไปตาย โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วย เดี๋ยวคลิปต่อไป เดี๋ยวก็จะ มาปั้นให้ดูนะ แล้วก็มากิจกรรมใหม่ เป็น กิจกรรมที่น่าเล่น น่าสนใจมากเลย โอ้ เตะพลังงานม่วงหมด ว้าว ว้าว สุดยอดไปเลย โอเค ก็ประมาณนี้ครับ ใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้เป็นใจ ผมก็พูดซ้ำสองรอบแล้ว โอเค ไปละ บ๊ายบาย โคตรเกลือเลย